เอา
นี่จัดการเลยนะ เล่นกับแม่จุ๋มนะพ่อโจ้เจ็บทำไมนะ ฮะ
เอา
เด็กมันท้าทายยังเลย
เด็กมันอยากโดน
มันท้าทายยังเลย
เด็กมันอยากโดนเด็กมันอยากโดน มันเข้ามามันอยากโดน
ท้าทายยังเลย
ไอ้ท่านที่ทำอะไรสิ ไม่รู้ไปหนีที่เขาไม่รู้เป็นกูเจ็บไหมโดนของเขา
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่รู้ไปหนีตีไม่รู้หนีไปที่ไกล เออมัน
เด็ก เด็ก
หัวอ่ะ
อยากโดนเหรอ
พ่อดูพ่อดูนะ
อยากโดนเหรอ
มันอยากโดน
อยากโดนเหรอ
อยากโดนมันอยู่นิ่งๆไม่ได้มันกวักมือพ่อมันกวักมือ เออ เอามันมาละมันมาละมันมากวักมือไม่มามันก็เดินมาเอง เออเออ เออมือเหรอ
วาย
เอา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 
วาย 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 วาย
กวักมือไม่ใช่เหรอ ฮะ เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยเลย
คำดาหวังคำดาใจเย็นๆค่ะ
เหนื่อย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  น้องเหนื่อยน้องเหนื่อยน้องเหนื่อย น้องเหนื่อยน้องเหนื่อยนะ เออน้องเหนื่อย
สวัสดีครับนี่คือบรรยากาศของการเตรียม ของสำหรับ งานวันเกิดของน้องจินนิคนะจ๊ะ นี่แม่เรามีอะไรบ้างครับ
ไม่ปุ่ม
มีลูกโป่ง นี่ ลูกโป่งดอกไม้แล้วก็ ลูกโป่งยิ้มยิ้มเหมือนน้องจินนิคเลย นี่ฮะพ่อโจแม่จุ๋มก็กำลังใส่กำลังเป่าลมกันอยู่ นะจ๊ะนี่ของพ่อโจ กำลังทำอยู่ แล้วก็แม่จุ๋มก็กำลังทำอยู่ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ออกแล้วมา เอ้ย ไปดูว่าออกมาแล้วจะเป็นอะไรเนาะ
อ๋อ
เป็นยังไง อันนี้คืออะไรแม่
ฐานมัน
ฐานไว้ใส่
ฐานปักอืม
ลูกโป่งเหรอ อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับว่า เสร็จแล้วจะออกมาในรูปแบบไหนนะจ๊ะ ไปจ้ะ แม่
เนี่ย
ไม่
เมื่อย ให้ยิ้มไม่ขึ้นข้างบนอีกสองอัน
แม่ดูดิ แม่ครับ อันนี้คืออะไร
ตัวหนังสือสอยอะไรก็ไม่รู้
น้องเสือ น้องสอยใช่ไหม
สอย
อ๋อ มันเย็บผ้าเลย มันเย็บผ้าเลย ต้องเรียงตัวหนังสือก่อนนะแม่
นี่มันเรียงอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค ไปนะ ดูแม่จุ๋มทำดูนะ เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ Happy birthday to you Happy birthday ค่ะอะจึง Happy birthday ค่ะ
วันนี้วันเกิดคนสวยค่ะ
วันเกิดของน้องจินนิกเองค่ะ
วันเกิดใครคะวันนี้
วันเกิดจินนิกเองค่ะ โอเค
เกิดใครคะ
รักเลย จุ๊บนะพ่อโจจุ๊บนะ จินนิกขา จุ๊บเลย โอเคค่ะ อาจึง Happy birthday ค่ะ จุ๊บนะ โอ้ย Happy birthday ค่ะ น้องจินนิกครบ1 ขวบแล้วค่ะ วันนี้มันเกิดใครคะ Who is a birthday มันเกิดน้องจินนิกค่ะ อะเตเดเดเดเตเดเตเดเดเอาหน่อยติงหน่อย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 นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยหน่อยนิ่งหน่อยเอาเต้นให้ทุกคนดูหน่อยโอเคตึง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 เฮ้ยโอเคค่ะ
น้องจินิกยิ้มหวานหน่อยค่ะ
อ่ะยิ้มหวานแม่จุ๋มหน่อย
น้องจินิกยิ้มหวานหน่อยค่ะอ้าวจินิก
อ่ะยิ้มหวานแม่จุ๋มหน่อย
จินิกขา
ยิ้มหวานแม่จุ๋มหน่อยอ่ะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋โอเคค่ะ จินิกขา จินิกขา Happy birthday to you จินิกขา จินิกขา Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะ จินิกครบ1 ปีแล้ววันนี้สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มพ่อโจ้และแม่จุ๋มนะคะ ขอให้จินิกเป็นเด็กดี แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ โตสมวัย น่ารักสมวัย แล้วก็เป็นเด็กดีของทุกๆคนนะคะ มีความสุขเยอะๆนะจ๊ะ กินเยอะๆ เล่นเยอะๆ ยิ้มเยอะๆ อย่างที่เคยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มพ่อโจ้แม่จุ๋มนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ จ๊ะเอ๋ ขอบคุณค่ะ
จับมือ
อยากกินเป็นไฟ
พี่โอแต้วพี่เบียร์ โอเคได้วิดีโอด้วย ยายถ่ายวิดีโอกันนะครับ 1 2 3 โอเค เอ้ย Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday โบกมือกับเรา
เอาไก่อีกไหม
จ๊ะเอ๋
มาให้พูดเลยอ่ะ
นี่จ๋า
หาวแล้ว
เอา
จินนิคขา
เอาเค้กมา
ถ้าเธอ
ใหญ่ๆเกินนะคะ
ระเบิดแต่มันปุ้มเลย
ป๊าป๊าเปียกนะ
นัดทำไม
อุ้ยพี่ใหญ่กว่า
พี่โอกินเค้กไหม
เอาไปเลยสิ
อะ จึ้ง เอาออกมา